จากลูกหนอนใต้ต้นโพ ระวังนกมันมาจิกไปกินนะ หนอนใต้ต้นโพ กราบนมัสการพ่อครูด้วยความเคารพค่ะ จากการฟังพ่อธรรมะพ่อครูและอ่านหนังสือเปิดยุคบุญนิยมเล่ม3มีเรื่องเรียนถามเขาว่า วสวัตติโก ผู้ยังจิตตนให้เป็นไปในอำนาจ ได้ นะผู้ยังจิตให้เป็นไปเป็นในอำนาจได้กับอภิภู ผู้มีอำนาจเหนือ มีนัยยะต่างกันอย่างไรคะ กราบขอบพระคุณด้วยความเคารพสุดเสียนสุดเกล้า วสวัตติโก เป็นคำรวม เป็นภาษาบอกลักษณะ รวมๆใหญ่ๆ ของผู้ที่มี คุณลักษณะหรือคุณวิเศษอันนั้นแล้วคือ สามารถที่จะมี จิตของผู้นั้นน่ะ จิตของผู้นั้นสามารถที่จะฝึกตนจนจิตของตนเองเนี่ย มีอำนาจ ยังจิตของตนเองเนี่ยทำจิตของตนเองให้เป็นอะไรให้เป็นอะไรไปให้เป็นไปอย่างไร ได้อย่างเก่งอย่างมีอำนาจ เพียงพอ อยากให้เกิดก็ได้อยากให้ตายก็ได้ และก็รู้รายละเอียดของเกิดของตายที่สำคัญสำคัญ นะ กิเลสตายแล้ว แต่เราก็ปรุงแต่งกับกิเลสได้บ้าง นะไปกับ กิเลสแต่ตนเองก็ไม่ติดกิเลสนั้น นะปรุงแต่งไปเช่นเคยอธิบายเคยยกตัวอย่างเช่นแม่ เล่นหมกข้าวหมกแกงกับลูกๆเล่นไปสนุกสนานเมื่อไปกับลูกๆลูกๆเขาก็สนุกสนานกับแม่มีเพื่อนเล่นแม่เป็นเพื่อนเล่นก็เล่นไป แต่ตัวเองก็ไม่ได้ติดได้ยึดอะไรกับการเล่นนั้น ทำทีเพราะว่าเราเคยรู้สนุกแบบนี้เด็กๆสนุกแล้วก็เล่นทำทีเป็นสนุกสนานกับเด็กๆหรือแม่ครัว ปรุงแต่งอาหาร ปรุงอาหารให้แก่คนที่ก็ ปรุงแบบนี้แบบนี้แบบนี้ได้เก่งก็ปรุงให้เขากิน แต่ตัวเองไม่ได้ติดหรอก อาหารนั้นไม่ได้ชอบอะไร ปรุงให้เขาแต่ตัวเองมันก็ไม่กินเพราะเขาไม่ได้ชอบเราก็มากินของเรา ที่เราชอบ ตามภาษาเราแต่ปรุงให้คนอื่นได้สารพัดเก่ง นะ อย่างนี้เป็นต้น ส่วนอภิภูนั้น เป็นผู้ ทั้งมีอำนาจเหนือสิ่งต่างๆที่โลกเขามีด้วย แล้วรู้รายละเอียด เป็นนักศึกษาเป็นนักประพฤติปฏิบัติ เป็นนักรู้ที่ เรียนรู้เป็นเลือดโพธิสัตว์แท้ วสวัตติโกคล้ายๆกับเป็นแค่อรหันต์ ส่วนอภิภูนั้นเป็นโพธิสัตว์ ศึกษาต่อเรียนรู้คนอื่นเรียนรู้อะไรๆอื่นๆที่จะช่วยคนอื่นไปให้ได้อีกมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นมาก เป็นประโยชน์ต่อคนอื่นมากขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้เป็นต้น นะ ก็ต่างกันบ้างนะ สรุปง่ายๆก็คล้ายๆกับวสวัตติโก เหมือนกับ static อภิภูเหมือนกับ dynamic นี่เป็นต้น นะ ถ้าจะเทียบกับว่า วสวัตติโก เหมือนกับ จะอะไรดี พระพนาว อภิภูเหมือนกับคำมะนาว พอรู้เรื่องไหม ก็ได้อย่างนั้นก็ได้นะ
ขอโอกาสครับพ่อท่าน <coughs> คือผมว่า แม้แต่เด็กแม้แต่คนมีศีลห้าเนี่ย ก็สามารถที่จะทำจิตให้อยู่ในอำนาจ ด้วยศีลด้วยสมาทานของตนเองได้
ได้ใช่ ดี
คือ ถ้ามีอำนาจของจิตแล้วนะทำจิตให้อยู่ในอำนาจของความสำนึกดีความสังวร ความอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ย ถ้าหากว่า <coughs> ปรับจิตไม่ทันปรับจิตไม่ได้เนี่ยมันก็จะดื้อมันก็จะไปอย่างนั้นครับพ่อท่าน นี่คือจิตไม่มีอำนาจของวสวัตติโก
ได้ดี เข้าท่านะละเอียดละออขึ้น ต่อมาคุณ สติพลจนพัฒนา มีคนฝากถามพ่อครูให้อธิบายคำว่า ลดคนลดหนี้ และเพิ่มคนเพิ่มหนี้ ใครพูด ลดคนลดหนี้ เพิ่มคนเพิ่มหนี้ ใครพูด
ท่านดีไหมครับนักวิชาการที่อื่นหรือเปล่าครับ
นักวิชาการที่อื่นนะ ลดคนลดหนี้กำปั้นทุบดินนะ ยิ่ง จัดการคนให้ตายหมดเลยนี่หมดนี่แหละ ถ้าเพิ่มคนขึ้นไปเรื่อยๆเพิ่มหนี้แน่ แล้วยิ่งไม่มีความรู้ยิ่งไม่มีการประหยัดมัธยัสถ์ไม่เรียนรู้ทางด้านเศรษฐกิจเศรษฐศาสตร์อะไรอีก ไม่ปฏิบัติประพฤติให้มันดีมันก็ยิ่งจะ มีหนี้มากขึ้น นะ ทั้งเงิน แง่บวกและลบครับ ทั้งเงินแง่บวกและลบ เงินแง่บวกเป็นยังไงแง่ลบเงินแง่ลบเป็นยังไง
ทั้งในแง่บวก ทั้ง
ทั้งในแง่บวกและแง่ลบอ๋อไม่ใช่เงิน
ครับ
ทั้งในแง่บวกและแง่ลบ คือเอาภาษามาคิด แล้วก็ เรื่องของสภาวะจริงของสิ่งที่จะเป็นอยู่ ไม่ค่อยชัดเจนเนี่ยเอาแต่ภาษามาใช้ภาษาต่างๆนานา มันก็ดูเหมือนเป็นวาทกรรมที่ดู เท่ๆอะไรเฉยๆ มันก็คิดได้สารพัดเป็นโลกจินตา เดี๋ยวนี้มีเยอะ แล้วคนก็เมาสิ่งเหล่านี้กันไป นะ ก็ทั้งนั้นอ่ะเดี๋ยวนี้อาตมาว่าภาษาที่ปรุงแต่งภาษามาว่ากันไปเนี่ยนะต่างคนต่างเข้าใจมั่งไม่เต็มที่
โดยเฉพาะ ในโลก ที่มี ออนไลน์โลกของสังคมโซเชียล ไม่รู้เขาสรรหากันมาจากไหนนะครับทั้งคำคมของนักปราชญ์ทั้งคำคมของปราชญ์ผู้ตั้งตนเองขึ้นมา บางทีก็ผสมปนเปจับแพะชนแกะ บางคนก็เชื่อหมอที่อยู่ในไลน์มากกว่าเชื่อหมอโรงพยาบาลอีก ไม่ได้ไม่ได้ ข้อมูลในไลน์มันบอกมาว่างั้น อย่างนี้ครับเพราะนั้น
ก็ นึกถึงศัพท์คำหนึ่งได้ มันกลายเป็น นักสู่รู้ เป็นคนสู่รู้ ทำเป็นคนอวดรู้รู้ดี อวดรู้ เยอะ คนรู้ดีอวดรู้อวดเยอะเยอะมีเยอะ นะ เพราะฉะนั้นมันถึงเละเทะมันมีอะไรอะไรออกมาคนแสดงความสู่รู้นี่ มันจริงๆมันเป็นไปไม่ได้เยอะ ถูกรู้ออกมางั้นนะ ดูเท่ๆดูประหลาดประหลาดดู โอ้น่าอัศจรรย์ดูอะไรนี่เป็นต้น